คัดก็สิบตัวร้อยไงตัวเกินที่ตัวสิบเอ็ด
สวัสดีค่ะส่งแล้ว เปิดร้านแล้วนะวันนี้เปิดเฉยเลย วันนี้สิบหกไม่เปิดไม่ได้แล้ว ของส่งขนาดนี้ โอ้ย ทยอยส่งไปก่อนสองร้อยลูกในรอบเช้า ลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะทยอยเข้ามาเรื่อยๆเช็คยอดอย่างต่อเนื่อง ไล่เช็คแล้วไล่เช็คแล้วของใครบ้างวันนี้นะคะห่อส่งไม่ทันเลยใจเย็นๆถุงม่วงกำลังทยอยออกไปนะคะลูกค้ามารับสินค้าที่หน้าร้านได้นะร้านเปิดปกติร้านเปิดปกตินะคะ ร้านเปิดปกติของใครวันนี้ส่งแล้วเด้อส่งแล้วเด้อ ของอยู่ข้างบนก็มีนะเอาลงมาไม่ทันนะคะเอาลงมาไม่ทันเลยตอนนี้ มาแล้วแพนกล้องให้สวยๆนี่ ขออนุญาตไปก่อนรอบแรกสองร้อยลูกเพราะไม่มีพื้นที่วางจริงๆ ตอนนี้คนห่อใกล้ตายแล้วนี่ว่ายน้ำตัวนี้มาใหม่สวยมากลูกค้าขา
โคตรสวย
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาเลียนแบบเขาค่ะ เร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามาวันนี้วันที่สิบหกเปิดเฉยเลยไม่ห่อไม่ส่งไม่ได้แล้วลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องจอดรถก็ได้นะคะมารับสินค้าหน้าร้านก็ได้จัดส่งก็ได้ค่ะแบบนี้เด้อเข้ามานะซอยทะลุซ้ายทะลุขวา ทะลุหน้าทะลุหลัง เข้ามาพร้อมๆกันสามสี่
อำเภออะไรวะ
อะไรอะ อำเภออะไร อ่ะของใครบ้างไม่ทราบเลยนะคะของใครบ้างจัดส่งวันนี้เนาะเห็นชัดเปล่าไม่รู้ ให้ดูคร่าวๆ ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยแปะไม่ทันส่งไม่ทันนี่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 ชุดว่ายน้ำป้ายนี้มาใหม่ลงสด สวยมาก สวยมากบอกเลยนี่ซ้ายขวาเต็มไปหมด เต็มไปหมดนะโอเคขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวรอบสองรอบสามเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้หน้าร้านเต็มตรงนั้นข้างร้านก็ห่อไม่ได้แล้วเพราะว่ารถแน่นมาก ตรงนี้ก็จะโดนฟ้องแล้วนะคะเพราะว่า พื้นที่ยึดของเขาหมดเลยได้แค่นี้ขอบคุณค่ะ